สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะเจอกับกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้แหมเห็นแต่งตัวจัดเต็มแน่นอนจะมาออกกำลังกายให้ดูกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมาย มีท่าบริหารลดพุงไหมคะ ตัวเองเป็นคนมีพุงมากเลย บางคนผอม แต่มีหน้าท้อง เมื่อก่อนนี้กิ๊กก็เป็นคนที่มีพุงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็อาจจะมีอยู่หน่อยๆ แต่ว่าก็ลดลงไปเยอะมากแล้ว แล้วก็เห็นไหมแอบมีกล้ามเนื้อด้วย เพราะว่าอะไรไม่ได้เกิดมาแล้วมีนะคะ ต้องออกกำลังกายนั่นก็คือท่าที่กิ๊กทำประจำนั่นก็คือการซิทอัพหลายคนก็ยังไม่รู้เอ๊ะแล้วซิทอัพมันทำยังไงพี่หนูนึกไม่ออกเลย วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูเลย แล้วก็ยังไงลองทำตามนะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลยว่าแล้วเดี๋ยวทำให้ดูเลยก็แล้วกันนะคะ ดูเนาะ ดูแล้วเป็นยังไง ดูเหมือนง่าย แต่บางคนบอกยาก เพราะว่ามันต้องเกร็งหน้าท้องขึ้นมาแบบเยอะมากใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆเราทำไม่ไหวก็เอาเป็นว่าเกร็งแบบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือจริงๆนะ เพื่อนๆสามารถลดหน้าท้องได้ในระหว่างวันในทุกเวลา หลายคนงงเอาทำยังไงลดหน้าท้องในระหว่างวันในทุกเวลา เวลาเรานั่งทำงานหรือว่าเราทำกับข้าวหรืออะไรก็ตามแต่ เขาเรียกว่าอะไรเขม่าวพุงเขม่าวพุงตลอดเวลาเนี่ยมันจะเกร็งหน้าท้องแล้วมันทำให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็พุงที่มันย้วยๆอ่ะมันก็จะหายไปด้วยนะคะ ยังไงลองทำดูนี่แหละคือท่าที่แบบทำง่ายๆ ก่อนหน้านี้กิ๊กมีพุงแบบเยอะมากแล้วท่านี้กิ๊กทำมาตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะมัธยมเลยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนกิ๊กก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังออกอยู่นะคะ วิ่งด้วยแล้วก็ซิทอัพด้วย กิ๊กทำวันละเนาะ100 ครั้ง ฟังไม่ผิดค่ะ ดูโหดไปใช่ไหม100 ครั้ง แต่ถามว่าเพื่อนๆแบบ อุ้ยพี่มันเยอะไป หนูจ๋ามันไม่ไหวค่ะ เริ่มจากสัก 20 ครั้งก่อนก็ได้ ช่วงแรกอาจจะยังไม่ต้องหักโหมแบบกิ๊กกิ๊กก็คือไม่ได้แบบทำทีเดียว 100 ครั้งนะ จะแบ่งเป็นเซต เซตละ 25 ครั้ง 4 เซต ก็คือ 100 ครั้งพอดี ก่อนไปโรงเรียนสมัยก่อนคือเราอยากผอมไง เมื่อก่อนเราอ้วนเนาะ หนัก 60 อะไรอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะแบบ โอ๊ย ก็ยังดูไม่มากเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เราอยากสวยไง อยากมีหุ่นดี อยากใส่อะไรก็สวยไงใช่ไหมคะ เราก็เลยอ่ะไม่ไหวแล้ว ยังไงเราก็ต้องหุ่นดีให้ได้ ยังไงเราก็ต้องแบบทำให้พุงหายให้ได้ มันก็เลยแบบเกิดเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทำทุกวัน เชื่อไหมสัปดาห์เดียวก็เห็นผลแล้วนะ คือแบบหน้าท้องมันเริ่มแบบลดลงลดลงอะนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆถ้ามีเวลา อาจจะทำแบบเนี้ยก่อนไปทำงานก่อนไปเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าในระหว่างวันนะคะ อย่างที่กิ๊กบอกไป เราสามารถคือลดหน้าท้องได้ตลอดเวลานั่นก็คือการเขม่าพุง เรานั่งแล้วหายใจลึกๆ อย่างนี้นะคะ มันก็จะช่วยเนาะทำให้หลังเราตรงด้วย เพราะปกติเนี่ย อย่างหลายคนเวลาเรานั่งเราเผลอ เรานั่งแบบเนี้ย นั่งแบบหลังค่อมบุคลิกไม่ดีเนาะ เราก็นั่งหลังตรงๆแบบนี้ แล้วก็เนี่ยเขม่าพุงไปทำงานไปทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ไป แม้กระทั่งเวลาเราเดิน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 เหินเดินช้อปปิ้งเดินไปไหนกับเพื่อนก็ตามแต่ เราก็สามารถเขม่าท้องได้ตลอดเวลานะคะ ยังไงกิ๊กเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนลองทำดูอาจจะเริ่มจากวันละ 10 ครั้งก่อน เป็น 20 30 ทำไปเรื่อยๆนะคะ พุงยุบอย่างแน่นอนและที่สำคัญอย่าลืมควบคุมในเรื่องของอาหารด้วย ไม่ใช่ว่าโอ๊ยวันนี้ฉันซิทอัพเป็นร้อยเลยจ้า แต่ฉันก็ซัดของมันขนมหวานของทอดน้ำอัดลมไม่ได้นะคะ ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ ถ้าทำควบคู่กันไปแบบนี้ หุ่นคุณดีและ firm แน่นอนนะคะ ยืนยันเลยทีเดียวค่ะ เอาวันนี้คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อนๆที่มีคำถามฝากไว้ได้เช่นเคย กิ๊กตอบทุกๆคำถาม ฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจ Facebook ที่อยู่ด้านล่างนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.